88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเตาของ Coleman นะฮะ เป็นเตาเหล็กนะครับผม เสียงมันจะดังนิดนึงนะ อันนี้เขาจะมีกระเป๋ามาให้เห็นไหมครับ นี่คือกระเป๋าของเขา น้ำหนักก็ใช้ได้นะ อันนี้ไม่ได้ชั่งนะครับ เบื้องต้นเดาๆก็ต้องมี 5 โลบวกๆนะครับผม นี่เปิดมาก็จะเห็นแบบนี้เลย อันนี้เป็นถาดเหล็กนะครับ มีตะแกรงย่าง มีที่คีบมาให้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเตาสำหรับใส่ถ่านนะครับผม ใส่ถ่านแล้วก็มันมีไอ้แผ่นสังกะสีอันนี้มาให้ผมไม่แน่ใจว่าไว้ทำอะไร นี่ อันนี้เขาก็จะเป็นถาดรองเตาเห็นไหมครับ แยกออกมาเป็น2ชิ้นแบบนี้ อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพวก ชุดขาตั้งนะครับผม ชุดขาตั้งก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ นี่มีขาตั้ง4ขา แล้วก็ถุงน็อตนะครับ1ถุง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหูยกเตานะครับ กระเป๋านี่ก็ เก็บได้เลยเนาะไม่ต้องดู ก็หน้าตาของเตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ พวกนี้ไม่จะเป็นสังกะสีนะครับ เป็นเตาสังกะสี นะครับ ก็จะใช้งานได้ หลายทริปอยู่แหละกว่ามันจะพังนะฮะมันจะใช้งานได้อยู่3ระดับนะครับ3ระดับนะ ระดับแรกเลยก็คือแบบนี้นะครับ ยังไม่ใส่ขาเตา เดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับ เขาจะเป็นน็อตแบบหางปลานะครับ ถุงไว้นี่แล้วกันกันหาย วิธีประกอบนะครับ ก็ใส่ขาอันนี้ก่อน นะครับ เอาสังเกตเห็นไหมฮะสังเกตมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโค้งๆนะฮะก็ตัวให้ตัวโค้งเนี่ยมันออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อรับแรงเวลากดเตาลงไป น็อตมันจะมีทั้งหมด8ตัวนะครับ ใส่ให้ครบ เพื่อความแข็งแรง อ่ะนี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะ มาต่ออีกข้างหนึ่ง อ่ะนี่นะครับเห็นไหม ใส่น็อตนะครับมันก็จะมีหางปลา สองด้านนะครับด้านนอกด้านในนะครับก็ขันเข้าไป4ตัวแบบนี้ นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นเราจะมาประกอบขา นะฮะ ขออภัย ขาก็จะเป็นสลักล็อกแบบง่ายๆเลยนะครับก็แค่เสียบอย่างนี้นะครับ เสียบแล้วมันจะไม่หลุดนะครับขาถ้าเสียบแล้วมันจะไม่หลุดนะมันก็จะแน่นนะครับผม นี่แบบนี้เลย ก็เนี่ยประกอบมาแล้วก็จะได้แบบนี้ นะครับก็ความสูงเตาก็จะอยู่ในระดับที่มันกำลังพอดีนะครับสำหรับปิ้งย่าง ตัวนี้นะครับเตามันผ่านการใช้งานไปแล้วนะก็จะมีพวกคราบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันขัดจริงๆมันก็ขัดออกนะฮะแต่ว่ายากนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ไปเถอะนะเพราะถึงไงมันก็ต้องเปื้อนอยู่ดีนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็ปล่อยมันลงไป ไอ้แผ่นนี่เขาแถมมาให้นะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ขออนุญาตไว้อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างถ้าสมมุติแล้วเราอยากแบบบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ก็ใช้กระทะตัวนี้เพิ่มได้เห็นไหมครับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่คีบ มาดูกระทะเหล็กเห็นไหมอันนี้มันเป็นกระทะเหล็กนะครับมันก็จะมีคราบบ้าง เพราะว่าพวกนี้มันใช้งานมาแล้วนะครับผม แต่เบื้องต้นแล้วก็ยังสวยนะครับเคลื่อนย้ายก็ง่ายเห็นไหมครับมีหูยกให้ตรงนี้ ยกสะดวกนะฮะแต่น้ำหนักก็เยอะนิดนึงนะครับผม มาดูขนาดกัน ความกว้างนะครับความกว้างนี่35 เซนติเมตรนะครับความยาว 50 เซนติเมตรนะครับความสูงของตัวเตานะครับ29 28 เซนติเมตรนะครับผม นี่คือขนาดของตัวเตานะครับสูงจากพื้น 70 เซนติเมตรนะครับ70 เซนติเมตร ก็ใช้งาน สัก 4-6 คนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับกำลังสบายเลยนะเพราะว่าใส่ถ่านก็ได้เยอะนะครับ ก็ปิ้งย่างน่าจะทานอยู่นะอันนี้สบายเลยครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับ Coleman นะครับมีกระเป๋า มาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเขานะครับผม ก็เวลาเคลื่อนย้ายก็สะดวกนะครับ